อาณาจักรเจินละ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ นะคะ อาณาจักรเจินละเดิมเป็นเพียงแคว้นเล็กๆ อยู่ใต้การปกครองของฟูนันมาก่อน เมื่อฟูนันเสื่อมอำนาจลง ผู้นำของเจินละคือ พระเจ้าภววรมันที่หนึ่งจากภวปุระนะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของทะเลสาบใหญ่ในกัมพูชา แล้วก็เจ้าชายจิตรเสนค่ะ ซึ่งเป็นพระอนุชาหรือว่าน้องนั่นเองนะคะ ได้ร่วมมือกันต่อต้านอำนาจของฟูนัน และสามารถผนวกฟูนันนะคะ เข้าเป็นประเทศราชของตนได้ เมื่อในพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อาณาจักรเจินละเริ่มมีอำนาจขึ้นทางตอนเหนือของกัมพูชา โดยมีพระเจ้าภววรมันที่หนึ่งนะคะ เป็นกษัตริย์พระองค์แรกของอาณาจักรเจินละ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ กษัตริย์พระองค์แรกของอาณาจักรเจินละคือใคร หลักฐานนะคะของอาณาจักรเจินละได้แก่ศิลาจารึกภาษาสันสกฤตนะคะ ซึ่งเป็นภาษาที่ได้มาจากประเทศอินเดีย พบที่เมืองศรีเทพนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวถึงพระนามพระเจ้ามเหนทรวรมัน ซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งนะคะ ของอาณาจักรเจินละ ร่องรอยเมืองโบราณที่พบคือเมืองศรีเทพนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์อีกเช่นเคย แล้วก็เมืองศรีมโหสถนะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็มีจดหมายเหตุจีนราชวงศ์สุย กล่าวถึงอาณาจักรเจินละว่าตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอาณาจักรจำปา อาณาจักรจำปาก็คืออยู่ในประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนอาณาจักรจำปาเป็นอาณาจักรถัดๆไป หลักฐานต่อมานะคะ คือจารึกปราสาทปักศรีจำกรง พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ เล่าว่ากษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรเจินละเป็นบุตรของฤาษีกัมพูชา และนางเมรานะคะ ทรงพระนามว่าสรุตวรมัน ซึ่งมีโอรสพระนามว่าเศรษฐวรมัน ผู้สร้างเมืองเศรษฐปุระนะคะ แล้วก็มีจารึกวัดภูเมืองจำปาสักในประเทศลาวกล่าวถึงพระเจ้าจิตรเสนด้วยนะคะ มีจารึกถ้ำเป็ดทองอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ก็กล่าวถึงเจ้าชายจิตรเสนได้สร้างรูปสัญลักษณ์แทนพระอิศวรคือศิวลึงนะคะ ซึ่งศิวลึงคืออวัยวะเพศชายนั่นเองนะคะคำถามข้อที่สองค่ะ สิ่งใดที่ชาวเจินละสร้างเป็นสัญลักษณ์แทนพระอิศวรคืออะไร ต่อมาค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงศูนย์กลางของอาณาจักรเจินละ ในสมัยของพระเจ้าภววรมันที่หนึ่ง ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรเจินละนะคะ เมืองหลวงของอาณาจักรอยู่ที่เมืองภวปุระค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตดีนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วชื่อพระมหากษัตริย์กับชื่อเมืองจะเป็นชื่อเดียวกันนะคะ ก็คือจะใช้พระนามของกษัตริย์มาเป็นชื่อเมืองนั่นเอง โดยคำว่าปุระตรงนี้นะคะ แปลว่าเมืองค่ะ แล้วก็เอาพระนามของกษัตริย์มาตั้งเป็นชื่อเมืองก็จะกลายเป็นพระวปุระนั่นเอง ชื่อว่าคงอยู่ใกล้กับเมืองเศรษฐปุระ เศรษฐปุระ เศรษฐะก็คือเป็นพระนามของกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งนะคะ ซึ่งมีการย้ายเมืองไปนั่นเอง เชื่อว่าคงอยู่ใกล้กับเมืองเศรษฐปุระ บริเวณเชิงเขาอันเป็นที่ตั้งของวัดภู เมืองจำปาสักในประเทศลาวนะคะ จำปาสักจะอยู่ในประเทศลาว พระเจ้าอีสานวรมันได้ตั้งศูนย์กลางการปกครองขึ้นใหม่ที่ริมแม่น้ำสตรึงเตรงนะคะ เหนือเมืองกำพงธมขึ้นไป เรียกว่าอีสานปุระ เห็นไหมคะว่าพระเจ้าอีสานวรมันนะคะ พระเจ้าอีสานวรมันก็มาตั้งชื่อเมืองใหม่ ชื่อว่าอีสานปุระ ซึ่งเอาพระนามของกษัตริย์นะคะมาตั้งเป็นชื่อเมือง เชื่อว่าชื่อนี้นะคะ ชื่อคำว่าอีสานปุระเนี่ยเป็นชื่อเรียกกัมพูชาในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง นะคะ คำถามค่ะ ศูนย์กลางการปกครองในสมัยพระเจ้าอีสานวรมันอยู่ที่ใด อาณาจักรเจินละนะคะ หรือว่าอีสานปุระ เจริญรุ่งเรืองมากจนถึงประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ค่ะ จึงแตกแยกออกเป็นสองอาณาจักร ทางตอนเหนือเรียกว่าเจินละบก มีศูนย์กลางอยู่แถบปราสาทวัดภู เมืองจำปาสัก ประเทศลาวนั่นเองนะคะ ลาวตอนใต้ ลาวใต้นะคะ บริเวณลุ่มน้ำโขง และทางใต้เรียกว่าเจินละน้ำ มีศูนย์กลางอยู่ที่ทะเลสาบกัมพูชาหรือว่าในโซนในเขตโซนประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาของอาณาจักรเจินละน้ำนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่แยกแยกแยกเป็นสองอาณาจักร เราจะเรียนเป็นรวม แต่ว่าเมื่อแยกแล้วเราจะกล่าวถึงเฉพาะเจินละน้ำเป็นหลักนะคะ นี่คือแผนที่ค่ะ อาณาจักรเจินละเป็นอาณาจักรที่ครอบคลุมไปยังประเทศลาวนะคะ ประเทศลาว อันนี้คือประเทศลาว แล้วก็ภาคอีสานของเรานะคะ ซึ่งสีชมพูนะคะ จะเป็นอาณาจักรเจินละบก ส่วนอาณาจักรเจินละน้ำนะคะ จะครอบคลุมประเทศกัมพูชา แล้วก็เวียดนามบางส่วน เวียดนามใต้บางส่วน แล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ ของประเทศไทยด้วย แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ คำถามค่ะ เจินละน้ำมีศูนย์กลางอยู่ที่ใด ในแผนที่นี้นะคะ ที่เป็นสีเขียวที่ครูเอามาเป็นพื้นหลังในการตั้งคำถามในแต่ละข้อ จะเป็นแผนที่ของอาณาจักรเจินละนามเท่านั้นนะคะ อ่ะ อาณาเขตค่ะ อาณาเขตของอาณาจักรเจินละนะคะ เจริญรุ่งเรืองมากในรัชสมัยของพระเจ้ามเหนทรวรมัน หรือว่าจิตเสนนะคะ ซึ่งเป็นน้องชายนะคะ ที่เรากล่าวมาแล้ว เป็นน้องชายของพระเจ้าพระววรมัน หรือว่าเป็นน้องชายของปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรเจินละนั่นเองนะคะ สามารถแผ่ขยายอาณาเขตออกไปได้อย่างกว้างขวาง เจินละได้ขยายอาณาเขตเข้ามาถึงดินแดนแถบประเทศไทยด้วยนะคะ ในแถบจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ เพชรบูรณ์ ปราจีนบุรีนะคะ ทั้งนี้เพราะนักโบราณคดีขุดพบศิลาจารึกภาษาสันสกฤตค่ะ ที่เมืองศรีเทพ เมืองศรีเทพในอดีตคือจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่ได้กล่าวถึงพระนามพระเจ้ามเหนทรวรมัน นอกจากนี้ยังพบโบราณวัตถุต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกของไทยอีกหลายแห่ง เช่นที่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็ปราจีนบุรีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังพบร่องรอยเมืองโบราณที่เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ และเมืองศรีวัตปุระนะคะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีด้วย ต่อมาในสมัยของพระเจ้าอีสานวรมันนะคะ ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้ามเหนทรวรมัน หรือว่าเจ้าชายจิตรเสนนะคะ พระองค์ก็ได้ขยายอาณาเขตไปยังบริเวณทะเลสาบกัมพูชา จนถึงจังหวัดจันทบุรีนะคะ ของประเทศไทยด้วย แล้วก็ตั้งเมืองหลวงใหม่ค่ะ ชื่อว่าอีสานปุระ ในบริเวณริมแม่น้ำสตรึงเตรงนะคะ เหนือเมืองกำปงถม นี่คือแผนที่นะคะ ของประเทศกัมพูชา บริเวณนี้นะคะ เป็นทะเลสาบเขมร ทะเลสาบเขมรนะคะ ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นทะเลสาบที่น้ำจืดที่มีขนาดขนาดใหญ่มากนะคะ ติดอันดับของโลกเลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแม่น้ำโขงค่ะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ ที่ไหลมาจากประเทศลาวนั่นเอง แล้วก็มีทะเลสาบเขมรไหลมา แล้วก็ไหลออกสู่ทะเลที่บริเวณประเทศเวียดนามนะคะ ตอนใต้นั่นเอง อันนี้ก็ยังเป็นแผนที่ของประเทศกัมพูชานะคะ ที่ตั้งตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งนะคะ เมืองสตรึงเตรงนั่นเองนะคะ เมืองสตรึงเตรง เป็นภาษาเขมรนะคะ สตรึงเตรง อันนี้ก็คือ เมืองกำปงธมที่เรากล่าวไปนะคะ กำปงธมที่พระเจ้าอีสานวรมันนะคะ ได้ย้ายเมืองมาอยู่ริมแม่น้ำสตรึงเตรงที่อยู่เหนือเมืองกำปงตมขึ้นไปนะก็คือบริเวณนี้นะคะ เป็นเมืองใหม่ เรียกว่าอีสานปุระนั่นเองนะคะ อีสานปุระจะอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะคะ แถบบริเวณนี้อ่ะต่อไปค่ะ ในสมัยพระเจ้าอีสานวรมันทรงตั้งเมืองหลวงใหม่ชื่อว่าอะไรและอยู่บริเวณใดนะคะ มาดูทางด้านวัฒนธรรมของอาณาจักรเจินละบ้างนะคะ ทางด้านการปกครอง อาณาจักรเจินละจัดรูปแบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะ ซึ่งหมายความว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจเด็ดขาดนั่นเอง การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะ เราก็ได้มาจากอินเดียเหมือนกันนะคะ อินเดีย ซึ่งเป็นความเชื่อของศาสนาอะไรคะ ศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะคะอ่ะและก็มีเสนาบดีผู้ใหญ่ห้าคนนะคะ ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีการแบ่งชนชั้นในสังคม ถ้าในสังคมของอินเดียนะคะ จะมีการแบ่งวรรณะที่ชัดเจน แล้วก็แต่ละวรรณะเนี่ยจะแยกแยกชนชั้นที่ชัดเจน เขาจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันข้ามวรรณะ แต่ว่าชนชั้นในสังคมของอาณาจักรเจินละยังไม่ได้เข้มแข็ง ยังไม่ได้แบบรุนแรงเหมือนการแบ่งชนชั้นในสังคมของอินเดียนะคะทางด้านศาสนาในสมัยที่ฟูนันเจริญรุ่งเรืองและเจนละนะคะ ตกเป็นเมืองขึ้นของฟูนันนั้นนะคะ ชาวเจนละได้นับถือพระพุทธศาสนา แสดงว่าพระพุทธศาสนานั้นนะคะ ได้เข้ามายังอาณาจักรเจนละก่อนศาสนาพราหมณ์นั่นเอง ครั้นเมื่อเจนละนะคะก้าวขึ้นมามีอำนาจ จึงหันมานับถือศาสนาพราหมณ์ไสยวนิกาย ไสยวนิกายคือนับถือพระอะไรคะ พระเจ้าสูงสุดก็คือนับถือพระศิวะ หรือว่าพระอิศวรนะคะ นั่นเอง พระอิศวร พระอิศวร มีการสร้างเทวาลัยถวายเทพเจ้าในศาสนา เคารพบูชาเทวรูปพระหริหระ พระหริหระนะคะก็คือเป็นการนำเอาเทพเจ้า สูงสุดของศาสนาพราหมณ์สามพระองค์นะคะ ได้แก่พระศิวะ พระวิษณุ แล้วก็พระพรหมนะคะ มารวมเป็นองค์เดียวกัน แต่ก่อนนะคะจะมีการแยกนับถือเป็นนิกาย นิกาย ไสยวนิกายก็จะนับถือพระศิวะ นิกาย ไวษณพก็จะนับถือพระวิษณุ แล้วก็มีการนับถือพระพรหมอะไรอย่างนี้นะคะทำให้ต่อมามีการนำความเชื่ออีกแบบหนึ่งคือ เขาเชื่อว่าพระศิวะพระวิษณุแล้วก็พระพรหมนะคะ เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันแค่แบ่งภาค ดังนั้นเขาจึงสร้างใหม่ค่ะ สร้างพระหริหระขึ้นมาก็คือนำเอาพระศิวะ พระวิษณุแล้วก็พระพรหมมารวมเป็นองค์เดียวกันเลยนะคะ แล้วและก็สัญลักษณ์ที่แทนองค์พระอิศวรก็ยังเป็นศิวลึงอยู่นั่นเองนะคะ คำถามข้อที่หกค่ะ ในสมัยที่เจินละตกเป็นเมืองขึ้นของฟูนัน ชาวเจินละได้นับถือศาสนาใด ต่อมาค่ะ ทางด้านประติมากรรมและสถาปัตยกรรม ชาวเจินละนิยมการสร้างรูปเคารพในศาสนาทั้งที่เป็นของศาสนาพราหมณ์ และก็พระพุทธศาสนาด้วยนะคะ โดยได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนั่นเอง แต่ได้ดัดแปลงให้มีรูปลักษณ์และเป็นแบบเฉพาะตัวนะคะ นอกจากนั้นยังนิยมการแกะสลักมีทั้งภาพลอยตัวแล้วก็ภาพนูนต่ำด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เป็นทับหลังศิลปะแบบสมโบไพรนะคะ อันนี้จะเป็นเขตปราสาทสมโบไพรกุกนะคะ แหล่งโบราณคดีแห่งของอาณาจักร จริงๆ ถ้าเราไป search จากในเน็ต เขาจะบอกว่าเป็น โบราณคดีของอาณาจักรอีสานปุระ แต่ว่าอีสานปุระนั้นก็คือรวมอยู่ในอาณาจักรเจินละนั่นเองนะคะ ซึ่งปราสาทสมโบไพรกุกนะคะ ถือว่าเป็นมรดกโลกนะคะ เขาได้ขึ้นเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งปราสาทสมโบไพรกุกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประเทศกัมพูชานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นปราสาทแปดเหลี่ยมนะคะ ก็ยังอยู่ในกลุ่มของปราสาทสมโบไพรกุกอยู่นั่นเองค่ะ ด้านสถาปัตยกรรมนิยมการก่อสร้างสาธารณสถานเป็นปราสาทสามกลุ่มนะคะ ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส อาคาร ดังกล่าวอาจจะแยกกันหรือว่ารวมกันอยู่เป็นกลุ่ม รูปตารางหมากรุกก็ได้นะคะ แล้วก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนั่นเอง ส่วนทางด้านภาษาและวรรณคดี ชาวเจนละรับอิทธิพลภาษาสันสกฤตค่ะ รวมทั้งวรรณคดี มหากาพย์รามายะรามายณะ ซึ่งก็คืออะไรคะ เรื่องรามเกียรติ์นั่นเองที่เราคุ้นหูนะคะ รามเกียรติ์ และมหาภารตะนะคะ ซึ่งเป็นวรรณคดีมหากาพย์ชื่อดังของอินเดียทั้งสองเรื่องเลยนะคะ รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรของตัวเองขึ้นใช้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีการใช้อักษรบาลีอักษรสันสกฤตนะคะ แต่ว่าต่อมาก็มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้นะคะ คืออักษรขอมโบราณนั่นเอง โดยดัดแปลงมาจากอักษรของอินเดีย แล้วอักษรขอมโบราณนี้นะคะ ก็เป็นต้นกำเนิดหรือว่าเป็นที่มาของอักษรไทยเหมือนกัน ในสมัยของอะไรคะ พ่อขุนรามคำแหงนั่นเองสมัยสุโขทัยนะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ คำแหงมหาราช ก็ได้มีการนำเอาอักษรของโบราณนะคะ มาดัดแปลงเป็นอักษรไทยอีกทอดหนึ่งอีกต่อหนึ่งเหมือนกันนะคะ คำถามข้อที่เจ็ดค่ะ สถาปัตยกรรมของอาณาจักรเจินละมีลักษณะอย่างไรและหันหน้าไปทางทิศใด มาพูดถึงความเสื่อมนะคะ อาณาจักรเจินละบกและเจินละน้ำได้แตกแยกกันเป็นอาณาจักรอิสระ จนถึงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ค่ะ ต่อมาอาณาจักรเจินละน้ำนะคะ ก็ถูกรุกรานแล้วก็ยึดครองโดยกษัตริย์ชวา คือพระเจ้าชัยวรมันที่สองนั่นเองนะคะ พระองค์ทรงตั้งอาณาจักรกัมพูชาขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ นั่นเอง ถ้าเราจะกล่าวถึงนะคะ จุดเริ่มต้นก็คืออาณาจักรฟูนัน ฟูนันนะคะ แล้วก็มาเจินละ เจินละ ต่อมาก็เป็น กัมพูชานั่นเองนะคะ อาณาจักรกัมพูชา ซึ่งถือว่าอยู่แถบประเทศกัมพูชาทั้งหมดนั่นเองนะคะ อ่ะ เนื้อหาใน ในบทนี้ในเรื่องนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะทำคำถามให้จบทุกข้อนะคะ คำถามข้อที่แปดค่ะ อาณาจักรเจินละน้ำถูกรุกรานแล้วก็ยึดครองโดยใคร จบค่ะ ขอให้นักเรียนโชคดีกับการเรียนในบทนี้นะคะ